อืมโอ้โห กันเทียแม่งเจอมายับเยิน ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรอยู่ไหม ไม่มีหรอกมั้ง เฮียแม่งเมื่อวานนี้แม่งเอ้ยโดนลุมฆ่าตาย ไม่เอา ไม่เอาเดียวเด็ดขาด เออ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเอสกาพาวสาบนะครับโอ้ยมันมาอีกแล้วพี่วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Minecraft พี อี ในโทรศัพท์นะครับ Minecraft Survival นะ เออ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะเออระหว่างนี้ก็หลับละกันเนื่องจาก เออหลังหลังจากที่พี่ได้ผ่านไป อี พี ที่แล้วนะ พี่ก็เลยได้ทำบ้านโง่ๆอันหนึ่งนะ บ้านแบบไม่สมประกอบ เออนะ <laughs> ไม่อยากตายเข้าใจไหมเออ ตอนนี้ เออเอาอะไรมาสู้ดีวะเอานี่มา พี่ก็ ก็จะมายึดบ้านนะ บ้านอันแสนสวย แสนสวยอาจจะเละละ เออ โอ้ย รู้สึกมันเพิ่งตื่นมาออกเบอร์เบอร์ไอ้เฟี้ยวเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอ มา มาดิ อุ้ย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 มาดิ มาดิ ตาย นูบนูบนูบเฮ้ย อ้าว เฟี้ยวเหรอ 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 โอ้ย ได้ พี เอ็กซ์ มา อืม มีอะไร มีอะไรในนี้ ไม่มีนะ อืม เสียงซอมบี้ชัดแจ๋วเลยนะเนี่ย นี่ซอมบี้เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะโอ้ยเชี่ยชัดเจนเลยไอ้เชี่ยพ่อมดมาแม่งจะสู้ได้ไหมวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเฮียมันมีพลังพระเจ้า เฮ้ย creeper creeper อ่ะให้โอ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 ้กูเกิดกูโอ้เกิดมาติดไฟโอ้โอ้โหโอ้โหนั้นเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเข้าไปแล้วกันน้ำพวกเราก็มาเอาชีวิตรอดจากเอ้ยพี่เล่นกากมากเลยนะเออตัดไม้ทำอะไรป่ากันอีอุ้ยตัดเร็วมากเลยนะอืมอืมอันนี้พี่เปลี่ยนจากไอ้เป็นเป้าเป็นแบบอันนี้ดีกว่ารู้สึกเล่นง่ายกว่านั้นเยอะเพราะพี่ไม่ได้เล่นนะแต่ก่อนพี่เล่นแบบไอ้แบบมีเป้าเนาะเอออืม ตัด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 แม่งให้หมดเลย อืมใช้ดีซะเหลือเกิน ก็ตัดช่วงนี้พี่ก็กำลังหาเงินใกล้จะซื้อ ซี พี ยู ได้ละ เออ ใกล้แล้วนะ เออแล้วอีกขาดแค่ไม่กี่อย่าง จะได้ประกอบคอมแบบแรงๆแล้วเออ อืม อืม โทรศัพท์หนูมากเลยนะโทรศัพท์พี่อะ จิจิมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ อืม เอามาให้หมด เอามาให้หมด อ่า ครับแม่งให้หมด หมดเลย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เผา ไม่เผา no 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 way no way no stay เออ ยัดเข้าไปหมด เออ โอ้โห แป๊บเดียวแม่งได้ไม้มาโคตรเร็วอะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนโทรศัพท์มันเล่นง่ายกว่าในคอมนะ เออ ใครที่ เออ ก่อน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปอันนี้นะ ก่อนที่จะไปผจญภัยต่อนะ ก็คืออย่าไปลืม อย่าลืมไปอุดหนุนร้านพี่นะ ร้าน เอ็กซ์กาพัง ร้านรับจ้างนะ เออ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยให้ถึง หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันนะ เออ ก็มา มาต่อกันเลย เออ เดี๋ยวเหมือนลืมดาบ อ๋อ ลืมดาบไว้นู่นนี่ว่ะ ยี่ ยี่ เราต้องมีโล่ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ก่อนที่จะไปเอาโล่ ก่อนที่จะไปเอาโล่ ขอขุดก่อน ขุด ขุดไปยาวๆอะ <laughs> ขุดยาวไปเรื่อยๆ บอกเลย วันนี้ ก็ทำไมถึงกลับมาอัดคลิป เอ้ย ไม่ใช่คำว่ากลับมาหรอก ทำไมถึงมาอัดคลิป ไอ้นี่ คือที่แรกอะว่าจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรอก เพราะว่า อ่า ติดธุระเยอะ ไหนก็จะซื้อของ ซื้อโต๊ะ ซื้ออะไรมา มาตั้งทำงานอะไรแบบนี้นะ เออ งานมันเยอะมากนะ รับจ้างแบบแทบรับไม่ทัน เออ เจอเหล็กพอดี อืม เฮ้ย เดี๋ยว ต้องใช้หิน น้ำมาไงวะ น้ำมาไง น้ำมาไงเอ่ย อืม ไม่เดี๋ยวลืมไปว่ายังไม่มีนี้นะ อ่า ทำอะไรดีนะ โอเค ก็นี่ เอามาหนึ่งอัน เฮ้ย แมว อย่าเข้ามา <laughs> เสียงแบบนี้อยู่ใกล้มากเลยนะเนี่ย ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ก็จะไม่ไม่เล่น เราไม่เล่นกับนายนะ ไม่เล่น เออ ฟังคำ คำพูดดีๆด้วยว่าไม่เล่น <laughs> เดี๋ยวย้ายที่นอนไว้ก่อน โจอะโตอะโตเฮ้ย ขุดขุดขุด เอาเหล็ก ตอนนี้ก็ไม่ถึงยุคเหล็กแล้วหรอครับเนี่ย โอ้โห เร็วจัด เร็วจัดเสลือเกิน ก็ถ้าเกิดไอ้คลิปที่พี่ตัดต่อในโทรศัพท์ได้นุกมากนะ ตัดต่อได้กากโคตรๆเลยนะ เออ เนื่องจากไม่ได้ตัดต่อมานานแถม ตอนนั้นไอ้ตอนนั้นคือไอ้ตอนที่ช่องบอลถึงหกร้อยซับอะ ตอนนั้นคือแบบไอ้ตั้งแต่สองร้อยซับขึ้นมาคือติดแต่แบบอัด stream อะ แบบ stream อย่างเดียวไม่ตัดต่ออะ เข้าใจไหม เออ พี่ก็แม่งก็ติดมาตั้งแต่ตรงนั้นเลย เดี๋ยว มีทำไมไอ้ตรงนี้ เออ มีทำไม ถามว่ามีทำไม เออ มีทำไมไว้ตรงเนี้ย ก็ใส่เนื้อไปดิ เออ แม่งเอ้ย มีทำไม เออ มันจะมีไว้ทำไม เออ เปลือง เปลืองที่ใช้ว่ะ <laughs> อืม โอเค แล้วก็มาต่อ แล้วก็มาคุยต่อกันเลยนะ น้องๆ น้องๆ <laughs> ตรงนี้มีน้ำ เดี๋ยวค่อยไปทางนั้นดีกว่า ลงทางนี้ นี่มันอะไรวะ มีแต่น้ำจริงดิ ไปทางนี้ก็ได้วะ ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆมืดขึ้นแล้วมืดขึ้นมืดขึ้นแล้วนะโอ้โหตอนนี้มืดสนิทเลยเนี่ย เฮ้ยเชี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น No have thought I not have thought <laughs> เจ็บคอนะเออช่วงนี้พี่ก็เจ็บคอแหละ มีไว้ทำไมตรงนี้ นี่ก็ด้วย ยัดเข้าไปยัดเข้าไป เฮ้ย ถ่านยังไม่เห็นเลยนะเนี่ยตอนนี้ถ่านยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปหานอกบ้านดีกว่านอกบ้านมีเยอะ อึบ อึบอ่า โอเคกลับเข้าบ้านมืด <laughs> เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ถึงเวลานอนเหรอ อืม แต่มันมืดมากเลยนะหึ เฮ้ย เฮ้ย เฮียเฮียเปิดมากูเจอสัตว์เลี้ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเปิดมาไม่เจอน้องเอ้ยเปิดมาไม่เจอน้องเอ้ยเฮ้ยเปิดมาไม่เจอน้องเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเอาขอแคปขอแคปหน้าจอขอแคปแป๊บนึงอะขอแคปแป๊บนึงขอแคปแป๊บนึง เฮียเปิดมาไม่เจอน้องว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยอุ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 ้ยหายใจก่อนหายใจก่อนอุ้ยเฮียไม่อยากจะเฮียไม่ไอ้เหี้ยที่โอ้เอ้ยอันนี้พี่อันนี้พี่ไม่ได้แกล้งอะไรนะ เฮ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลงแบบนี้ อ่า เดี๋ยวมุมนี้ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ อ๋อ แม่ง เอ้ย แม่งมองไม่เห็นว่ะ แย่ว่ะ คุณแม่งไม่มีไฟด้วย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้ไงวะ กูแม่งเปิดมาแม่งเจอสัตว์เลี้ยงไอ้ไอ้ตัวนี้นะ ที่เขาบอกว่าหา หายากหาหนา อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวสีฟ้าแม่งหายากมากเลยนั่นน่ะ ที่ เฮ้ย เฮ้ย น้อง อุ้ย หายใจก่อนแม่งอยากเห็น เอ้ย นี่นี่ เฮ้ย แม่ง เอา เอากวน กวนมาก เอา ทำไมมันต้องมาเป็นเวลาตอนนี้ด้วยวะ เฮ้ย เฮ้ย น้อง เฮ้ย กูแบบแม่งอยากหายใจแบบนี้วะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ด้อยแม่งกวนมากกว่าโทรศัพท์โง่ๆเนี่ย คือพอ พออยาก พออยากได้ไอ้สิ่งที่ต้องการ มันก็เลื่อนเร็วมากเลยนะ ดูดิ พอไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยมัน กูไม่มีบล็อกกระจกด้วยวะ อ้าว โทรศัพท์กากวะ กูด่าโทรศัพท์แม่งอะ กูพอเก็บ โอ้โห ตาย น้องขึ้นมานี่ได้ไหม น้องขึ้นมาเนี่ย เนี่ย น้องขึ้นมา น้องขึ้นมา โอ้ ได้สักภาพไหม ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคแค่นี้น่าพอมั้ง <laughs> ไอ้เหี้ยเปิดมาไม่เจอสัตว์เลี้ยงเลยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่รู้อ่ะไอ้ ไม่รู้อ่ะไม่ไม่รู้จัก <laughs> อ้าวอ๋อนี่ไงเนื้อได้มาแล้วนี่ เฮ้ยสุดยอดเลยนั่นน่ะสุดยอดมากๆเลย อืม นอนนอนนอนดีกว่านอนฝันหวาน <laughs> นอนฝันหวานต่อละกัน เอ้ยเห็นเลยอื้อหือเปิดมาแม่ง โอ้โห ต้อนรับมาอย่างดีเลย เราเดินไปหา หาแร่กัน เจอแมงมุมโอ้เจอมอนเต็มเลยเฮ้ย มอนมันเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อืม หาถ้ำหาถ้ำก่อน ต้องการถ่าน ถ่าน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  ลูกหมู ลูกหมูอึดอึด อึด <laughs> เออในนั้นไม่ไม่มีอะไรพิเศษอะไรกับกูเลยเว้ยเออ เฮ้ยเฮียรออาหารหายหมดเลยจังวะ ตู้อาหารไหน อันนี้ถ่านที่เราต้องการ ขุดขุด อืม โอ้โห โอ้โหถ่านเยอะ เฮ้ยขออีกได้ไหมอีกได้เยอะๆเออเยอะๆหมดแล้วเอาหนูมาก มีถ่านตรงไหนอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีแล้วใช่ไหม อย่าบอกว่า energy หมดเดินไม่ไหวละ เฮียแล้วไง เฮียแล้วแม่งเฮ้ยไม่มีไม่มี energy โอ้ยโอ้ยเจอแกะสีน้ำตาล อืมน้ำตก น้ำตกธรรมชาติ เฮ้ย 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 ตอนนี้ ตอนนี้ต้องการอาหารมากมากเลย ตอนนี้ต้องการอาหารมากๆ อยู่ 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 อย่าเด็ดก่อน อย่าเด็ด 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 ไม่เอา ไม่เอา เรา เราไม่อยากเด็ดตอนนี้ ไม่อยากเดท ไม่อยากเดท เดี๋ยวเราต้องกลับมาแก้แค้นนายให้ได้ กระเป๋าพิเศษ ยำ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  เอฟท็อปเอฟเฟกต์ โอเค เปิดมา อ๋อ เหล็กนี่ไง เฮ้ย เก็บไว้ก่อน อืม อ่า ใช่ ท็อต อืม คราวนี้ก็ได้ท็อตมาเป็นที่เรียบร้อย ใช้โล่ยังไงวะ เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ แล้วก็กลับมาจากการขุดต่อแล้วกัน ถือ ถือ ถือทอดอีกข้างนึงไม่ได้หรอวะ ขุดไปเลย เหล็ก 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 เหล็กหาง่ายเนาะ เออ หาง่ายแต่ใช้หมดเร็ว <laughs> อืม มาขุดต่อละกัน โอ้เจอเหล็กใหม่ อ่ะ เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะ เออ ถ้าเกิดน้องชอบชอบคลิปนี้ เอ้ย เดี๋ยวขอพูดใหม่ ขอพูดใหม่ ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนร้านพี่ด้วยนะครับ เป็นเพจนะ เพจ เอส อาร์ พังร้านรับจ้าง Roblox นะ พวกรับฟาร์ม Blox Fruits คิงพีอะไรแบบนี้นะ โอเค ก็ไม่มีมากก็กราบ เอ้ยสวีดัสสวัสดี เจอกันใหม่ อี พี ที่สามหน้านะ เออ ก็มีมากนะ ไปละ บ๊ายบาย